สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ วันนี้เรามีอะไรมาทาน
นี่กินลาบก๋วยเตี๋ยวกินลาบมา
อืม
เอาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้ว
พี่นัทลงคลิปไปให้ที่ไลน์นะคะ ปรึกษาทนายสมเกียรติด่วนนะคะ
แม่ก็บอก
กินลาบ
ยังเอาที่ได้
ปรึกษาเรื่องอย่าง
ลาบข้าวเหนียวละต้มข้าวเหนียว
นี่เรามีผักด้วย
ทำคลิปก่อน
เอาเหรอ
หนูนาทานข้าวกับไข่พะโล้
โอเค
กลางคืนต้องใส่รองบูทนี่เรามี นี่
อืม
มีลูกโดดน้ำปึ๊บมาแล้ว โอ้ย ผู้ใดมาเสิร์ฟน้ำ
เด็กเสิร์ฟมาแล้วค่ะ
เสิร์ฟมาแล้วจ้า
อืม
ปึ๊บอันนี้ไม่ใช่โค้กเด้อนี่
พี่ไปกินลาบนะ
ลาบก็ลาบ
ไม่สั่งแล้วของเดียวพี่ก็เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อืม
กินด้วยกันอืม
ลาบพวกในเมืองมันคือหวานแท้
ต้มในเมืองแซ่บ
ทราบป่ะ
แซ่บแซ่บ
มันใจเย็นเลย
พี่เพชรหล่อนะ FC ขอบคุณเนาะนะคะคิวเต้สวัสดีจ้านะคะ พี่เพชรกำลังทำคลิปอยู่
อืม
อยากได้สร้อยค่ะสั่งทางไลน์ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะนะคะ แต่ต้องรอนานหน่อยนะคะสร้อยเนาะ
อันนี้เครื่องเคียง
เพราะว่า
พักกับซด
ผักแก้ม
มาจากเมืองนอกเนาะมันไม่ได้อยู่ในไทยนะคะเนาะ
พี่ว่ากี่ปี
ใช้เวลานานนะคะ
โอ้
ประมาณ
น่าจะ
500กว่าปีนะต้นเท่านี้
ใช่
แม่นบ่ล่ะ
ใช่
คอยก็ไปอยู่แล้ว500กว่าปี
มีแต่โต๊ะนั่นแหละเนาะ
โดดไปโดดมาสองช่อง
มีถั่วงอก
เอามากินข้าวก่อน
ผักกาดหอม
ไปถามแม่อยู่ไปหาหมออะไร
เออต้องถามแม่เนาะว่าหมอใด
นี่พี่จะบอกเลยนะ
อืม
แม่คนนี้นะ
อืม
สมัยเบียร์เรียน
อืม
สมัยเรียนราชภัฏ
อืม
แต่ก่อนไปเป็นนักร้องอะนะเป็นนักร้องทีนี้แกก็ไปเที่ยวแหละก็เลยแบบสนิทกัน
อืม
เลยรู้จักกัน แกก็เอาติ๊บให้เบียร์โอ้ให้แบบดูแลเบียร์นะ
อ๋อ
ติ๊บให้เราร้องใช่ป่วย เสียงแหบพี่ไอด้วย แกเป็นคนพาเบียร์ไปหาหมอ
อืม
ใช่ไปหาหมอไป
กินเส้นอะไร พี่นิสา พี่นิสากิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่บ้านเนี่ย
มากินเตี๋ยวกันเด้อกินเตี๋ยวกันเด้อ
แล้วก็มี อันนี้พ่อม
เอากระดาษทิชชู่บ่มีเนาะ
ก็บ่มีซ่อนบ่มีอยู่ได้พี่เดี๋ยวแล้ว
เอากระดาษทิชชู่เช็ด
มันก็บ่มีซ่อน
เอาเขาจะเอาช้อนให้
อ๋อ มันหมดอันนั้นน่ะ
อ๋อ ช้อน
อ๋อ ช้อนหมด
บะหมี่แห้งนะคะ บ่าวเบียร์อยากกินหวานหลายได้สิเนาะ
ปึ๊บ
บะหมี่แห้งครับ พี่เอ็ม กินเส้นอะไรมา มาสั่งให้มาเร็วนะคะ เส้นเล็กเส้นเล็กนะ เหมือนไฟไผ่พงศธร โอเค
บอส
เอาดูก่อนนะ FC ดูเรากินก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ กินก่อนเนาะนะคะ FC เนาะ เอานะคะ ดูเรากินก่อน
แล้วก็มี อันนี้ของพี่เบียร์
กินด้วยกันนะ
กินด้วยกันนั่นแหละ ก็มีผักกาดหินก็มี
ผักกาดหินก็มี ผักกาดหินคืออะไร
โอ้โห เมนูเราวันนี้ก็มีลาบ ก๋วยเตี๋ยวให้
เส้นมาม่า
เส้นมาม่า
อันนี้เป็นร้านเจ้าเก่านะ
เส้นเล็ก
เจ้าเก่า เส้นเล็ก
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เติมพลังก่อน ให้เอาข้าวเหนียวเพิ่มปะ
บอบอ กินด้วยกันเด้อ
กินด้วยกันเด้อ
เป็นไง
ชิมก่อนค่อยปรุง
อร่อย
งั้นเราปรุงเลย จะน้ำซุปได้ปะ
ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวพี่เพชรขอเติมพลังก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ